ดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนมาปลูกแรดิชนะคะ ปลูกไม่นานแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วค่ะ ไปดูวิธีปลูกกันเลยค่ะ
ราดิชตัวนี้อร่อยหวานกรอบมากๆเลยค่ะเพื่อน พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ฝรั่งเศสนะคะ เราก็ ใช้เวลาปลูกนะคะ ไม่เกิน 18 วันนะคะ ได้เก็บเกี่ยวนะคะ เพื่อนเดี๋ยวยังไงวันนี้เรามาโรยเมล็ดไว้ก่อนกันเลยนะคะ เพื่อนเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะ ข้างในก็จะมี2ห่อแบบนี้นะคะ คือเราไม่ได้โฆษณายี่ห้อนะคะ เพื่อนสามารถซื้อยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ตามร้านขายต้นไม้นะคะ เพื่อนเนาะ แต่ถ้าใครอยากได้ยี่ห้อนี้ก็นี่นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เพื่อน โอเคนะคะ มาปลูกกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราปลูกแค่1ซองก่อนนะคะ เพื่อน หรืออาจจะใช้แค่ครึ่งซองก็พอนะคะ เพื่อน เพราะว่า เดี๋ยวจะถี่เกินไป ถ้าเราหว่านถี่เกินก็เดี๋ยวหัวเขาจะไม่สวยนะคะ เพื่อน ราดิชเนี่ยปลูกง่ายมากๆ แล้วก็ได้ทานไวสุดๆค่ะเพื่อน ที่นี่เราไม่ต้องอะไรมากมาย คือหว่านเมล็ดลงไปเลย เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะให้ดูเมล็ดข้างในเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เพื่อนเมล็ดข้างในจะเป็นเม็ดใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เพื่อน จะมีพันธุ์ที่ขมด้วยนะคะ เพื่อน บางสายพันธุ์เนี่ยจะมีรสชาติที่ขมนะคะ เพื่อน แต่ตัวนี้ที่เราซื้อมานี่จะเป็นรสชาติหวานกรอบอร่อยนะคะ เพื่อน บางทีฝรั่งเขาก็ ปลูกพันธุ์ที่เป็น รสชาติขมก็มีค่ะเพื่อน เราน่าจะหว่าน หว่านห่างๆวาง เราหว่านหมดเลยค่ะเพื่อนซองหนึ่งเนาะ เผื่อตายเผื่อรอดนะคะเพื่อน ในซองหนึ่งก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่หรอกค่ะเพื่อน หว่านไปห่างๆเลยนะคะ ความห่างก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อน ที่เราหว่านเมล็ด ราดิชนะคะ เดี๋ยวเราไปรดน้ำกันเลยค่ะเพื่อน
ก่อนจะไปรดน้ำเราก็กลบดินบางๆนะคะ ให้ทั่วๆเลยค่ะ ไม่ต้องกลบหนามากนะคะ บางๆบางๆค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปรดน้ำกันเลยค่ะ ผ่านไป2วันเริ่มงอกกันแล้วค่ะเพื่อนนี่นะคะ ราดิชงอกง่ายมากๆเลยค่ะ ยิ่งอากาศอุ่นๆนะคะ งอกไวสุดๆเลยค่ะ เราปลูกที่ฝรั่งเศสนะคะ อันนี้นะคะ เราจะปลูกตอนช่วงอากาศยังอุ่นอยู่นะคะ ก่อนจะเข้าหน้าหนาวค่ะ ตอนนี้ก็4วันนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อน รดน้ำธรรมดาปกตินะคะ ไม่ต้องรดน้ำดินแฉะค่ะ 2-3 วันรดทีก็ได้นะคะ ช่วงหน้าฝนแทบไม่ต้องรดเลยค่ะ ดินสำหรับที่เราจะมาปลูกนะคะ จะเป็นดินที่ผ่านการเพาะปลูกแล้ว1รอบนะคะเพื่อน ซึ่งไม่ต้องใช้ปุ๋ยอะไรเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นผัก อายุสั้นนะคะเพื่อนเราไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยนะคะ ให้เป็นอันตรายต่อร่างกายเรานะคะ เพื่อนเรา ปล่อยให้เขาโตขึ้นธรรมชาติเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนผ่านไป2อาทิตย์14วันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เริ่มมีหัวน้อยๆขึ้นมาแล้วค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ รสชาติหวานกรอบอร่อยจริงๆค่ะ พอเห็นเขามีตุ่มๆแบบนี้เราก็ชื่นใจ นี่นะคะ พอผ่านไปอีก2วัน ก็เริ่มมีหัวมากขึ้นค่ะ 18 วันก็ได้ทานแล้วค่ะ ราดิชนะคะเพื่อน ใบก็จะเริ่มใหญ่แบบนี้แสดงว่าเขาโตเต็มที่แล้วนะคะ หัวก็จะใหญ่ เมื่อหัวใหญ่แบบนี้ก็สามารถเก็บเกี่ยวรับประทานได้เลยค่ะ เรามาเก็บกันเลยนะคะ หัวใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อน หวานกรอบอร่อยจริงๆค่ะ ปลูกง่ายๆเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ 18 วันก็สามารถเก็บเกี่ยวรับประทานได้เลยนะคะ ราดิชปลูกไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อน โอเคนะคะ คลิปนี้เราก็จะลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Panudda by แม่บ้านฝรั่งเศสด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ